วันนี้ค่ะเราจะพูดถึงเรื่องอายุในการสมัครแอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดก็ว่าได้ แล้วก็จะชอบคิดว่าอายุ ยี่สิบห้า แล้วแก่เกินไปหรือเปล่า โอ้อายุ ยี่สิบห้า ไม่แก่เลยค่ะทุกคน หรือบางคนก็อาจจะมองว่าโอ๊ยสามสิบ หรือ สี่สิบ แล้วยังสมัครแอร์ได้อยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยถือว่ายุคนี้เป็นยุคใหม่แล้วค่ะ สายการบินหลายๆสายเนี่ยเขาก็มองโลกในมุมใหม่แล้วด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าเราอายุ สามสิบ สี่สิบ ยังมีสายการบินที่เขาเปิดรับคนที่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์บินมาก่อน แต่ว่าอุ๊ยเราอยากติดปีกเป็นแอร์สจ๊วตเนี่ยเอ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ เป็นไปได้ค่ะ เพราะปัจจุบันนี้หลายๆสายเนี่ยเขาก็เปิดรับตรงนี้แล้วจริงๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าแต่ละสายเนี่ยเขามีเกณฑ์ range อายุแบบไหนกันบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะว่าช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด มีสายอะไรบ้าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า มีสายอะไรบ้าง แล้วก็สายที่ไม่จำกัดอายุมีสายไหนบ้างค่ะ แต่อยากจะบอกทุกคนไว้อย่างนี้เบื้องต้นก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วอะสายการบินค่ะที่ไม่จำกัดอายุเนี่ยแอบมีตัวเลขจำนวนที่เปิดรับเนี่ยเยอะกว่าสายการบินที่จำกัดอายุอีกนะคะ เรียกได้ว่าสายการบินที่เขาเปิดกว้างเนี่ยมีเป็นสิบกว่าสายเลยก็ว่าได้ค่ะ คือปัจจุบันนี้สายการบินเขาเปิดกว้างตรงนี้จริงๆค่ะทุกคน มาดูชุดแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นสายการบินที่รับช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Japan Airlines Air Asia China Airlines Bangkok Airways Thai Vietjet Oman Air อันนี้รับเกณฑ์อายุเหมือนกันค่ะ คืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็จะมีอีกสองสายค่ะ ก็คือ Korean Air กับ Asiana ค่ะ ซึ่ง Korean Air กับ Asiana เนี่ย ส่วนมากเขาจะรับช่วงอายุอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ หรือบางรอบคือจะต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบหก ก็แล้วแต่กำหนดเกณฑ์ของแต่ละปีนั้นๆนะคะ ซึ่งจากที่เราดูนะ จะสังเกตเลยว่าสายที่รับ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า มันมีแค่ Korean Air กับ Asiana เองก็คือฝั่งเกาหลีเนาะ คืออย่างของสาย Air Asia หรือ Japan หรือบางกอกอะไรก็ตามเนี่ย เขายังรับถึง ยี่สิบแปด กันเลยนะทุกคน ดังนั้นน่ะหลายคนที่แบบหนูอายุ ยี่สิบห้า แล้วสมัครอะไรไม่ได้แล้วจริงๆไม่จริงเลยนะ หนูอาจจะแค่ไม่สามารถสมัครฝั่งเกาหลีได้ในบางรอบเท่านั้นเอง แต่สายอื่นหนูก็สมัครได้หมดเลย แล้วสายหลังจากเนี้ยที่พี่จะลงรายละเอียด detail เนี่ย ก็คือเปิดรับไปถึง สามสิบ กว่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาในส่วน part ที่สองค่ะ พี่จะพูดถึงสายการบินที่รับช่วงอายุโดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เนาะ ว่ามีสายการบินอะไรบ้างค่ะ สายแรกนะคะก็คือการบินไทย การบินไทยเนี่ยรอบล่าสุดเขารับอายุไม่เกิน สามสิบ ปีค่ะ ก็คือถ้าเราอายุ ยี่สิบแปด บวกเนี่ยก็ สามารถสมัครได้เนาะก็คือต้องไม่เกิน สามสิบ แล้วก็มี อี วี เอ ค่ะ รับอายุไม่เกิน สามสิบ นะ รอบล่าสุดนะคะ Lion Air ค่ะ ก็รับอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะคะ อันนี้ต้อง remark ไว้ว่าในบางรอบค่ะ เพราะว่า Lion Air แต่ละรอบก็จะรับอายุเกณฑ์ไม่เหมือนกัน บางรอบก็คือรับไม่เกิน ยี่สิบแปด บางรอบก็รับไม่เกิน สามสิบห้า แต่ส่วนใหญ่ Lion Air เขาก็จะสลับสลับกันค่ะ เดี๋ยวก็ ยี่สิบแปด บ้าง สามสิบห้า บ้างสลับไปมานะคะ ก็ต้องไปรอดูประกาศในรอบนั้นๆ ปีนั้นๆอีกทีหนึ่งค่ะ ของนกแอร์ค่ะ นกแอร์รอบล่าสุดรับอายุไม่เกิน สามสิบห้า นะคะ ก็ถือว่ารับเยอะมากนะ หลายคนแบบมองว่าอุ้ยสายการบินในไทยจะรับอายุน้อยๆหรือเปล่า เดี๋ยวนี้สายในไทยหลายสายก็รับ สามสิบ ก็หลายสายอยู่นะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นมาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะ ล่าสุดรับตั้งแต่อายุ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ค่ะ แล้วก็ Fly Adil ค่ะ รับช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง ปีค่ะ สายการบิน Gulf Air ค่ะ รับอายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ปีค่ะ สายการบินซาอุเดียนะคะ เราจะต้องไป base อยู่ที่ซาอุเนาะ จะรับช่วงอายุอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ปีค่ะ อืม อันนี้ก็ถือว่ามีจำนวนหนึ่งนะคะ ที่รับ สามสิบ บวกไปจนถึง สามสิบห้า นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าอันสุดท้ายที่พี่จะพูดถึงนี้ค่ะ เชื่อว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากจะฟังด้วยนะคะ ว่าแบบอุ๊ยเราเกิน สามสิบห้า อีกอะจะเป็นได้หรอนะคะ มาพูดถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วกันค่ะ กลุ่มที่หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันเป็นไปได้หรอ สามสิบ บวกแล้ว สี่สิบ บวกแล้ว มันยังมีโอกาสไหมนะคะ เรียกได้ว่าอันเนี้ยเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดในบรรดา สาม กลุ่มที่เราพูดถึงเลย เพราะว่ากลุ่มสุดท้ายเนี่ยค่ะ คือกลุ่มสายการบินที่ไม่จำกัดอายุนะคะ หมายความว่า สามสิบ บวกหรือ สี่สิบ บวกเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับเขาได้ค่ะ มาพูดถึงสายแรกกันดีกว่าค่ะ ก็คือ Cathay Pacific ค่ะ เอช เค Express ฮ่องกง Airlines อันนี้พูดถึงฝั่งฮ่องกงก่อนเนาะ สามสายนี้ก็เกณฑ์เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือรับอายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไปค่ะ อ่า อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็สมัครได้แล้ว ถัดมาค่ะ ก็สายสไตล์ออสเตรเลียก็คือ Jetstar ค่ะ Jetstar เนี่ยไม่จำกัดอายุนะคะ สามสิบ สี่สิบ ก็สมัครได้ค่ะ พี่มีลูกศิษย์อะได้ Jetstar สามสิบ กว่า แล้วเพื่อนในรุ่นอะน้องบอกว่าเพื่อนในรุ่นอายุ สี่สิบ กว่า Cathay เองเนี่ย พี่ก็มีน้องที่ไป train ที่ฮ่องกงเนาะ เพื่อนเขาว่าอายุ สี่สิบ กว่าแล้วอะ เพื่อนในรุ่นอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว แล้วก็ไม่เคยเป็นแอร์เป็นสจ๊วตมาก่อน แต่ก็ติดปีกได้ Cathay นะคะ ดังนั้นจริงๆอะปัจจุบันเนี้ยสายการบินเหล่านี้คือ open มากๆนะคะ วงการการบินเราเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนนะคะ ถัดมานะคะ Finnair ค่ะ สายการบินจากฝั่งฟินแลนด์ของเรานี่เองค่ะ Finnair เนี่ยรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ Kenya Airways ค่ะ ไม่จำกัดอายุค่ะ Scoot ค่ะ สิงคโปร์แอร์ไลน์ เอ เอ็น เอ ค่ะ เอ เอ็น เอ ก็ขออายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไปค่ะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มเกณฑ์เดียวกันหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Fly Beyond Qatar Airways Emirates Air Arabia Riyadh Kuwait แล้วก็ Fly Dubai ค่ะ ก็จะขออายุในช่วงเกณฑ์ ยี่ สิบเอ็ด ปีเป็นต้นไปค่ะ เห็นไหมคะทุกคนคือแบบเกณฑ์ที่เขาไม่จำกัดอายุแล้วก็รับ สิบแปด บวก ยี่สิบเอ็ด บวก แล้วก็ไม่ได้มีอายุจำกัดจริงๆอ่ะมันมีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหลายๆคนไม่รู้ แล้วก็อาจจะไม่เคยทำข้อมูลมาก่อน เราก็เลยตัดสินไปแล้วว่าอุ๊ยอาชีพนี้เราไม่มีโอกาสเนาะ มันก็เลยทำให้โอกาสอ่ะไปเป็นของน้องที่อายุน้อยๆอะค่ะ เพราะว่าเขาก็กล้าที่จะสมัครอะคือเขาอาจจะไม่ได้รู้เท่าเราหรอก แต่เขาก็คิดว่าเอออายุเขาน่าจะสมัครได้ แต่พอหลายๆคนอายุแบบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็จะเริ่มกลัวแล้วอะแต่ถ้าเราฟังดีๆอะเกือบจะ ยี่สิบ กว่าสายอะเกือบ สามสิบ สายอะก็คือรับ สามสิบ บวกทั้งนั้นเลยอะซึ่งจริงๆอะมันอาจจะเป็นอะไรที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรวมสถิติ เราก็เลยไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอะกลุ่มก้อนที่เขาอะรับเยอะสุดอะคือไม่จำกัดอายุมากกว่าด้วยซ้ำเห็นไหมคะว่าสายการบินส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่จำกัดอายุทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่หลายๆคนไม่รู้เนาะแล้วเราก็เลยไม่กล้าสมัครค่ะ มันก็เลยกลายเป็นโอกาสของน้องที่อายุน้อยๆกว่า เพราะว่าเขาก็คิดว่าเออเขาสมัครได้อยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าหลายคนที่ สามสิบ บวกก็ไม่กล้าและกลัวเห็นหนึ่งสายก็กลัวและเราก็คิดว่าสายอื่นจะเหมือนกันหมด แต่ละสายมันไม่เหมือนกันค่ะ มันแตกต่างกันนะคะทุกคนเราต้องหาข้อมูลดีๆเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยคือโลกอ่ะมันเปิดกว้างมากๆ และสายการบินเองเนี่ยเขาก็โอเพนกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วค่ะ ยิ่งช่วงหลังโควิด เราจะเห็นเลยว่าแบบแต่ละสายเนี่ยเขามีเกณฑ์ไม่จำกัดอายุแบบเนี้ยเยอะจริงๆค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองเดินตามความฝันของตัวเองดูนะคะ จริงๆแล้วการที่จะเดินทางมาจุดเนี้ยหรือมาเป็นแอร์สจ๊วตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพียงแค่เราต้องกล้าแล้วก็ลงมือทำนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆช่วงอายุนะคะ ขอให้ทุกคนสามารถเดินตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จค่ะ